ตอนที่
ก็น่าจะอยู่บริเวณเดิม กบันทาตอบแทนพระรามพระลักษณ์โดยแนะนำให้ไปหาสุครีพ ซึ่งจะเป็นผู้ช่วยให้ตามหานางสีดาได้ เมื่อเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันได้เผยแพร่ภาพของสิ่งมีชีวิตร่างหนึ่งที่ปรากฏตัวบนถนนในค่ำคืนที่มืดมิด มันยืนอยู่ข้างหน้าดวงไฟดวงหนึ่ง ซึ่งทำให้ร่างกายของมันตกอยู่ในเงามืด มองเห็นแค่เพียงว่ามันเป็นมนุษย์ที่ไร้ศีรษะ และมีส่วนที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือ ดวงตาแดงก่ำของมันอยู่ตรงบริเวณหน้าอก คาดว่าปากของมันก็น่าจะอยู่บริเวณกลางลำตัว เพียงแต่อยู่ในเงามืด
สวัสดีครับเพื่อนๆ มหาสมุทรนั้นเต็มไปด้วยเรื่องลึกลับมากมายนับตั้งแต่โบราณกาล และมนุษยชาติต่างก็สงสัยกันมาตลอดว่าข้างใต้พื้นทะเลลึกนั้นมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เราจ้องมองทะเลอันกว้างใหญ่ โดยไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใต้นั้น และบางทีคำตอบของการกำเนิดมนุษยชาติ อาจจะซ่อนอยู่ภายใต้ทะเลสีฟ้านั้นก็เป็นได้ และวันนี้ The Trailer จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่า เอส ซี พี สามพัน นั้นมีตัวตนอยู่จริงๆ ซึ่งก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ก่อนจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาหลัก เราต้องทำความรู้จักกับ เอส ซี พี Foundation กันซะก่อน เอส ซี พี Foundation นั้นเป็นองค์กรลึกลับที่ก่อตั้งโดยเหล่ารัฐบาลทั่วโลกเพื่อดูแล กักเก็บ และศึกษาข้อมูลสิ่งมีชีวิต สิ่งของ รวมถึงสถานที่ลี้ลับ ซึ่งจะระบุเป็น เอส ซี พี โดยสิ่งลี้ลับบางชิ้นอาจจะไม่เป็นภัยต่อคนรอบข้าง แต่บางชิ้นนั้นก็มีความสามารถในการสร้างหายนะต่อมวลมนุษยชาติกับโลกทั้งมวลเช่นกัน โดยในปัจจุบันนั้น เอส ซี พี Foundation มีรายชื่อสิ่งลี้ลับทั้งหมดประมาณ ห้าพัน ตัวเลยทีเดียว แล้วเจ้า เอส ซี พี สามพัน นั้นมันใช้ชีวิตอยู่บนโลกยังไง โดยจากเอกสารที่บันทึกไว้กล่าวว่า เอส ซี พี สามพัน เป็นสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับปลาไหลยักษ์มอเร่ ซึ่งความยาวเต็มรูปแบบของ เอส ซี พี สามพัน นั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะกำหนด แต่ก็มีการตั้งสมมติฐานว่าน่าจะอยู่ที่ระหว่าง หกร้อย ถึง เก้าร้อย กิโลเมตร หัวของ เอส ซี พี สามพัน นั้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองจุดห้า เมตร และส่วนของลำตัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบ เมตร โดยปกติแล้ว เอส ซี พี สามพัน จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ค่อยขยับเขยื้อนตัวไปไหน โดยจะขยับเพียงแค่ส่วนหัวเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าบางอย่าง หรือระหว่างการกินอาหารก็เท่านั้น ในขณะที่ลำตัวจะอยู่นิ่งๆเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคาดว่ามันอยู่ในมหาสมุทรบริเวณใกล้ๆกับอ่าวเบงกอล เอส ซี พี สามพัน นั้นกินเนื้อเป็นอาหาร และแม้ว่ามันจะไม่ชอบขยับตัวมากนัก แต่ธรรมชาติของมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเพื่อล่าเหยื่อ และถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดที่ใหญ่มาก แต่ก็เชื่อกันว่า เอส ซี พี สามพัน ไม่จำเป็นที่จะต้องกินอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายมหึมา ซึ่งส่งผลให้กระบวนการย่อยอาหารของมันนั้นยังคงเป็นปริศนา โดยในขณะที่กินอาหาร เอส ซี พี สามพัน จะขับถ่ายสสารบางๆเหนียวๆ สีเทาดำออกมาผ่านทางผิวหนัง ซึ่งเรียกกันว่าสสาร วาย เก้าศูนย์เก้า อีกเรื่องก็คือ งูใต้ทะเลตัวใหญ่ยักษ์นั้น ไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และมันก็ดันมีเรื่องที่คล้ายๆกันอยู่นี้เต็มไปหมดเลยด้วยซ้ำ ทั้งไม่ว่าจะเป็นโลธาน ลิเวียธาน เทียแมต อิลูยันกา แยมมุง จอมมันกัน และรวมไปถึงพญานาคอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกับ เอส ซี พี สามพัน ไม่มีผิด ซึ่งจะสังเกตได้ว่าบรรพบุรุษของเรานั้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับงูมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อย่างพญานาคของคนไทยนั้นก็เชื่อกันว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้น้ำทะเลลึก ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้หลายๆคนนั้นตั้งข้อสงสัยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้นต่างหวาดกลัวท้องทะเลอันกว้างใหญ่ เพราะมันเต็มไปด้วยความอันตราย ความไม่แน่นอน และความลึกลับที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้น ว่ากันว่าเราได้สำรวจมหาสมุทรไปเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับที่ไม่มีใครเคยพบเจอ เพราะอย่างนั้นมันก็ยังมีความเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตในตำนานอย่าง เอส ซี พี สามพัน จะยังคงมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักที่ภายใต้มหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัด แต่ถ้าหากว่ามันมีตัวตนอยู่จริงๆแล้วก็ มันก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่มนุษยชาติไม่เคยพบเห็นมาก่อน
วิทยาแบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าจีนเนี่ยให้การสนับสนุนองค์การอนามัยโลกต่อสู้กับโควิดสิบเก้าแล้วก็ไม่ได้ปกปิดอะไรด้วย
ในการจัดประเภทของเอสซีพีนั้น เอส ซีพี สามพัน
อินโดบ้าง
ถูกจัด ให้อยู่ในระดับทอมิเอล
อินโดนี่ขยันหาวิธีนะคะที่จะทำให้คนเนี่ยกลัวแล้วก็ใส่
ซึ่งการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตระดับนี้ ถือเป็นความลับระดับสูง
หน้ากากอนามัยรวมถึงอยู่กันแบบห่างๆอันนี้คืออะไร
ของสถาบันเอสซี พี ไม่ว่าจะเป็น
คนที่ไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยให้ขึ้นไปอยู่ในรถพยาบาลที่มีคนเสียชีวิตอยู่ในโลงศพด้วยโควิด
ที่อยู่ ความสามารถ และสถานะปัจจุบันของมันนั้น มีไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้
สิบเก้า
และมัน
หวังว่าจะให้คนเนี่ยเหมือนกับ
ยังมีพลัง ด้านการเปลี่ยนแปลงความทรงจำอีกด้วย
รู้ซึ้งหน่อยอะว่ามันน่ากลัวว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ
ถ้าหากว่าคุณ รู้จักองค์กร เอสซีพี
เออเขาก็ใช้วิธีทางสังคมเพื่อที่จะลงโทษก่อนหน้านี้จำได้ไหมให้
คุณก็จะรู้ว่า จิตใจของมนุษย์นั้น ไม่สามารถเข้าใจความซับซ้อนของการมีตัวตนที่ยากจะหยั่งถึง
ลงไปนอนหีบศพบ้างใช่ไหม เอาคนที่ทำผิดแบบไม่ยอมสวมอะให้ไปอยู่ในบ้านนี้เป็นเพื่อนบ้านผีสิงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ของสิ่งมีชีวิตลึกลับพวกนี้ได้ และเพื่อจะปกป้องตนเอง มนุษย์ จึงเลือกที่จะลบความทรงจำของตัวเอง
อ้าว พ้นจากโควิดค่ะพาท่านผู้ชมไปดูคลิปนี้หน่อยที่ฮ่องกงนะคะคือเมื่อวันอาทิตย์มีการชุมนุมกันแล้วก็มีคลิปนี้ค่ะเปิดเผยออกมาเห็นไหมน้องผู้หญิง
เหมือนกับเครื่องลบความทรงจำในหนัง Men in Black นั่นเอง
ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าหากว่า เอส ซี พี สามพัน
คือคลิปนี้มีการปล่อยออกมาแบบนี้น้องผู้หญิงอายุสิบสองนะมันก็เกิดคำถามไงว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยรุนแรงไปหรือเปล่าเด็กอายุสิบสองเท่านั้นเองนะคะ
มีตัวตนอยู่จริงๆ และเรา ค้นพบมันข้างใต้มหาสมุทร การเข้าไปใกล้พวกมันนั้น อาจจะทำให้จิตใจของเรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
รับไม่ได้จนสติแตกไปก่อนก็ได้
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจโอ้โหโดนแบบ
เหมือนกับนวนิยายของนักเขียน
อย่างกับเล่นอเมริกันฟุตบอลกระแทกแบบเต็มๆเออกระแทกเต็มๆเลย
เอ็ดการ์เอเลนโพ ที่กล่าวว่า มนุษย์ มักจะไม่เข้าใจ
อ่ะ
ในสิ่งมีชีวิต
ตำรวจก็บอกว่าก็น้องเขาอะมีพิรุธพยายามวิ่งหนีทำไมใช่ไหมแล้วเราก็เตือนแล้วว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ชุมนุมคุณไม่ควรมา
ที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง การค้นพบเอส ซีพีสามพัน
เด็กบอกว่า แค่จะไปซื้อเครื่องเขียนเท่านั้นเองแต่เผอิญไปอยู่ในย่านที่เขามีการชุมนุมกัน
อาจจะเป็นเหมือนกับการค้นพบไดโนเสาร์อีกครั้ง ประวัติศาสตร์ทั้งหมดของเรา
แล้วพอตำรวจบอกให้หยุดเนี่ยไม่หยุดวิ่งหนีน้องบอกว่าตกใจอ่ะ
อาจจะถูกเขียนขึ้นมาใหม่ เรื่องเล่าในสมัยโบราณ อาจจะถูกนำกลับมาพิสูจน์และปัดฝุ่นอีกครั้ง
ตกใจก็เลยจะวิ่งหนีอันนี้ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะแถมโดนปรับด้วยนะเห็นแบบนี้ประมาณสองพันดอลลาร์ฮ่องกงแปดพัน
ทั้งเรื่องราวของงูยักษ์ที่สามารถพันรอบโลกได้
บาทแม่เด็กบอกว่าจะฟ้องนะคะ
ก็ฟังจะดูมีเหตุผลมากขึ้น แต่ก็อย่างที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้
ทางด้านของแคร์รีแลม ผู้ว่าการของฮ่องกงก็บอกว่าก็จะพิจารณาทุกกรณีแหละที่มีเข้ามาเรื่องตำรวจ
จิตใจของมนุษย์นั้นเปราะบางมากแต่ก็มีความเด็ดเดี่ยว และถ้าหากว่าองค์กร เอส ซี พี
ฮ่องกง
สามารถหาวิธีเข้าถึง
ใช่
ตัว เอส ซีพีสามพันได้แล้ว
แล้วก็ตัว สำหรับ
และการศึกษาเกี่ยวกับพลัง
เวลา ช่วงนี้นะฮะเอากลับมาการเมืองบ้านเรากันบ้างคุณผู้ชมครับขยับมาส่องการเมืองบ้านเราวันนี้นายกรัฐมนตรีเจอสื่อถาม
ในการลบความทรงจำของมันล่ะ นั่นคงจะเป็นวิธีในการปกปิด เรื่องงูยักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลได้เป็นอย่างดี
เอ๊ะมีข่าวลือว่าจะมีรัฐประหารจริงหรือเปล่าท่านนายกนายกวันนี้ตอบด้วย
อย่างไรก็ตาม บางอย่าง มันก็ควรถูกเก็บไว้เป็นความลับต่อไป
ท่าทีและคำพูดที่ ฟังแล้วก็อุ้ย ตกใจฮะ คุณผู้ชมครับหลังจากประชุมครม.
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น
วันนี้นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยตอบคำถามนักข่าว
ถ้าหากปลาไหลยักษ์ เอส ซีพีสามพันนั้นมีตัวตนอยู่จริงๆซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เพราะ ในโลกออนไลน์วันนี้พูดแล้วก็กระพือเรื่องเกี่ยวกับเอ๊ะจะมีรัฐประหารหรือเปล่า
Subscribe